ยังมีน้องอยู่คู่ใจขอฝากรักไว้ ไว้รักไว้กับคุณพี่สักคนหากคุณชายมาหนุ่มบ่ห่วงไฟสิมาแย่ หนุ่มรองไม้หากว่าไม่บ่แพ้ ส่งของแม่มึงรักมาสักแรงใกล้ถึงวันไอจะมาขอแต่ง ส่วนค่าดองน้องจะไม่เอาแค่รอวันแต่งพอหนุ่มรองไม้ ที่รัก มา หากอกไอเป็นผู้ใดน้องพี่หากอกไอเป็นผู้ใดน้องพี่สู่นางเอ๋ยจังมาขับแท็กซี่จนติดทางข้าเศร้าเขาเลยต้องเขาลงไม่พอตรงนั้นยันมีคนสงสารว่าสาวรองพ่อนั้นบ่ปันใจให้ผมรักถึงไอหูบอบ่ปันใจให้ตกลงถึงไอหูบอสาวรองพ่อบหลอกอายให้ตายนะ
ว่าแมนผัดล่มผัดล่มใหญ่อุ๋งอิง
นี่อย่าง นี่นะ
เออวันนี้เป็นงานการกุศลวันนี้นะครับพี่น้องผู้ใดอยากร่วมบริจาค
อันนี้
ข้าวสารอาหารแห้งเออจะเป็นปลากระป๋องเป็น
จ้า ในสุอย่างว่า
แพมเพิร์สหรือเป็นผ้าอนามัยหรือทุกอย่าง
ว่าจะเป็น ว่าจะเป็นแน่ที่เก็บได้โดดๆจ้า
ใช่เพราะว่า วันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ทางป่าเจี๊ยบทีมงานผู้จัดนี่แหละนะครับจะเดินทางกันไปซอยพี่น้องทางจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
นะครับน้ำท่วมอยู่ทางพุ่นอีกแล้ว
ครับ
ปีนี้น้ำมันหมัน
อืม
ไปยามจังหวัดนั่นไปยามจังหวัดนี่ยามพุ่นยามพี่บ่เศร้า
เออ อย่างเวอร์
มึงเป็นอย่างจะไม่ยืนใกล้ขู่ใกล้คนแต่ประกันนี้
ไม่อย่าง
ก็เป็น
เอาโบจักหมองเขาอยู่ติ
ที่มองเขาเจ้าจู้มองนี่ตี
โกโพใหญ่นั่น
ตี
อะไร
เออพอคันเว่าเรื่องน้ำท่วมนี่เป็นตาย้านเป็นตาย้านเด้ข่อยเบิ่ง
ฮะ เป็นระยะยังไง
เออข่อยเบิ่งข่าววังเวียนนั่น
เออ
อันนี้บ่แม่นมุกหมู่เจ้าจะตั้งใจฟังบ่นั่น
เอาก็บ่ได้มาเนี่ยเอา
เอา
เออ
กูก็ตั้งใจฟังแล้วเนาะ
เออ
เอามันเป็นตาย้านอีหลี
เออ
เออ
เออก็สิว่านั่นน่ะ
เอาหญิงมาฟังมาฟังมาฟังบอกว่าสิบอกสู้เขาฟัง
ฟังเอาฟัง
ฟังมาได้ฟังเอา
เออฟัง
เอาเอาสิฟัง
ได้ได้ละ
เว่าไปเบิดแล้วล่ะ เดี๋ยวจะตั้งใจฟังมันน่ะเด้อพอ
เอา
อุ้ย
เอาเลย
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงก็แล้วพ่อบ่
กับพ่อนั่นล่ะ
ถามแม่
เนี่ย
เจ้าก็ได้กับแม่มันตอนไหน
อ้าว จักบาทกันล่ะ
แห้งแหบมือเอ้ย
อื้อหือ
เขาก็เอิ้น
แหวนแหวนชิดแหวนแหวน
จะแม่นเบิ่งบ่ฮู้จัก
เล่นแล้วละไปจ้า
เขาเล่นแล้วแหละจ้ะ
เออเออเออ
เดี๋ยวที่ละให้พ่อเล่นมุกนี้ก่อนให้พ่อก่อน
พวกไหน
พ่อแม่มันใหญ่กว่ากันโอ้ยแม่มัน
กูเล่นมุกนี้ก่อน
อ่ะพี่น้องบ่ได้ฟังโดนแล้วหนึ่งวันหนึ่งหนึ่งวันหนึ่งเพลงฟังนะฮะจะเอาเพลงอะไรก่อน
เออ
อันเมื่อวานนี่เพิ่นน้ำจิ้มไปแม่นบ่ค่ะ
เออ
พอพอแม่ เอฟ ซี ว่าโอ้ยพ่อขออีกจักหน่อยแน่ว่าซั่น
อันไหนอันมือว่านน้อยๆนั่นน่ะ
จ้า
เออ
ได้เหรอตีได้เหรอตี
จ้า
อัลบั้มชุดใหม่บ่แม่นบ่
อ่ะขันจ้าละมาขันจ้าละมา
ว่า
ฮะ
ไม่เห็นมึงมันหอน
เห็นกระของกันแล้ว มือมือว่าฟังให้ฟังท่อนหนึ่งบอกว่าติดใจ
เพลงเอียงละล่ะ
แพ่งยังอะถ่าฟังไหนพวกเราเนี่ย
เพลงหยัง
สาวสำหน่อยค่อยห่าง
เออ เอามา
ไอ้ ไอ้อยากฟังอยู่บอกไอ้ฟังนะ
อายจังใด จ้า
สาวสำหน่อยค่อยหัก
เก็บ
เพลงผู้ใดเหรอเพลงนี่เหรอประโยชน์
อ่ะ
อันสาวทำหน่อยค่อยหักเนี่ยเพลงผู้ใดเหรอ
เพลงเพลงอุ๋งอิงเพลงใหม่ล่าสุด
เพลงใหม่สิปล่อยอยู่เร็วๆเนี่ย
แมน
โอ
แต่ว่ามือ้ขึ้นของโพโจแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วดี
จ้า
เอ็น เอ นักสู้
สายสายเลือดนักสู้
ดี เอ็น เอ
อันเดียวกันนั่นละ
นะ
อันเดียวกันครับเดียว
อันเป็น
แยก
หัวใจต่อลอนางละบ่นอน้อยบ่ซ้อนเว้าอีหลีน้องนี่ยังอ่อนสู่สิซ้อนแฟนน้องบ่มีให้ประสงค์สร้างทางหักความนางมาโลดเด้อพี่อย่าหลงลวงหล่อให้หลงว่าที่คันหักอีหลีทางพี่ถ้าอยู่ ละฟ้าเอ้ยสร้างบ่อยู่จองเอาผู้มาใจและความเป็นสาวข้างกายใหญ่ขึ้นมาคะนิ่งสู่และผู้สิสู้บ่มีจอย
เนี่ยเป็นยังไงบัดนี้นี่ฮะ
โอ้อายกับกู
ยังจากตัวนี้แต่จะร้องกันยังยังเบื้องซีนอยู่เลยนี่
อยากมีความสาว
ขอบคุณตอนนี้พี่น้อง ห้าพัน กว่าท่านที่กำลังชมอยู่ใน YouTube ขณะนี้
ครับ
โอ้ยเด้ชายฝากห้องไก่ข้ามไฟเวียงจันทน์ฟ้าห้องไก่ข้ามไฟเวียงจันทน์หัวใจนางคำพันคำนี้ย้อนสร้างบ่ตอนไหลมาพี่แน่สร้างบ่ตอนไหลมาพี่แน่เห็นแต่ฟ้าแหล่แม่เปิดกันลงว่าดอกองค์น้องจมน้ำเสียงหาคนยังมองบักหักคนคือน้องจับจองได้มาเด้อคุณพี่จับจองได้มาเด้อคุณพี่น้องมาตีดอกอายทั้งใจเจ้าหักนางเรือลูกลางกำลังผ่านให้เดินเรือลูกลางกำลังผ่านให้เดินสาวสมัยลำเพลินขึ้นหากแฟนซ้อน ยังอ่อนความหักละลายสาวมีใจใจบ่ทันมีห้อยบ่มีคนอุ้มคนอ้อยอย่ากอดไอ้ซ้อยเสมออ้อยดังกออย่ากอดไอ้ซ้อยเสมออ้อยดังกอแม่นพอยังแห แม่เพิ่นด่าหัวใจอีลายังบอกยังแรงสองแก้มก็ยังเปล่งแปลงแสงหัวใจยังแดงสีฟ้าฟ้าชมพูหัวใจยังแดงสีฟ้าฟ้าชมพู ยืนห้อยสู่แฟนสูยังห่างยืนห้อยสู่แฟนสูยังห่างหัวใจยังอ่างว่างลงต้องใจดีทางแต่ที่ผู้ประทันเคยเห็นจักสิเป็นคนใดสื่อแฟนของน้องจับน้องได้แต่พอแอบแฟนเบิ่งจับน้องได้แต่พอแอบแฟนเบิ่งกันยังมาใส่สำเริงยามคืนมานอนเกี่ยวเอาซ่อนเกี่ยวเอาซ่อนก็ยังอ้อแอมาแม่มาเด้อมาเบิ่งใจสาวน้อย I love you บอกให้ผู้สิเบาใจถ้าเด้ออายแม่นผู้ใดละผู้คองไปสิจับสิจองมองมากอีนางน้อยใจสั่งอ้อยก็ยังว่าได้เนื้อคู่เขามันก็ยังมีคู่เขาคู่ละกันคู่ยามเศร้าคนคือเฮาที่บ่มีผู้หักแต่พอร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 อเฮ้ยพอ สิเป็นผู้จังใดเด้
สาวสำน้อยคอยรัก
มาเด้อมาเด้อ
ใจยายเก๋หนหนถอยใจยายเก๋หนหนถอยหัวใจสาวสำหน่อยมันมาต่อยบอกเคยให้ได้ไว้จิตใจหักมาอาประตูเจอนอผู้บ่ทันเคยพอ ผู้บอกเคยน้อยเห็นจอยเอ
มือแรกอาจารย์ขยับคีย์ขึ้นให้ลูกสาวอีกนิดนึง ลองขยับคีย์ลอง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 ไปเกิดไม่นั่งขึ้นเสียงสูงกว่านี้
ได้ยินบอกมือกลองก็อยากขี้มือกลอง
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
ย
กล่องมันบ่มีซี่บักปลาไหลบ่มีหู
มาหนีดูพอ
อะไร อะลองลองขึ้นยันน้อยๆเหมือนกันนะ ลองขึ้นอีก
เจ้าคือวุ่นวายเดี๋ยวมื้อนี้มันเป็นจังไดก่อน
เป็นครั้งแรกและวันแรกพี่น้องหาพันพี่น้องหาพันกว่าคนทั้ง YouTube ได้ฟังฟังก่อนมูมือนี่พี่น้องบอกว่าเอาไปเลยวันสันว่า
เอาไปใส่ละพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไว้ซะก่อน
ฮะ ฮะพอจะให้ลองขี้ดิซื้อ
เราบ่ท่านได้อยากปล่อยปานใดเอาซ้ำนี่ซะก่อน
เออแมนแมนแมน เสือบเสือบเป็นบ่มื้อนี้
แมน
อืม
เอาขอขอ ขอให้นางใส่คีย์เฉยๆตุ้ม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 ไหม ขึ้นขึ้นอีก เออขึ้นสูงแค่น้อยหนึ่งมือรุดมือรุดก่อน
เออ
อย่างเงี้ย
โอ้ย พ่อ
ใส่ขี้เนาะ
โอ้ใจขี้
ตุ้มเงินเลย เออ
แล้วพ่อแต่เปิดตีนสิน
แม่
ยาวให้ลูกสาวไปเทียบขี้มัน เอามาเต๋า ลองดู
เจ้าจะไปเปิดเรียงตีนฉินวะสัน
มันไปกินไป
พี่น้องยกให้รอบนอกเรียบเล็กเร็วไว้ครับ
บ่เป็นหยังดอกค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวหนูบ่ทันอัดแม่พ่อ
อ่าโอเคเอาถ้าวันนี้โอกาสพี่น้องขอมาหลายหนึ่งวันหนึ่งเพลง
ครับ
เพราะว่าบ่ได้ยินบรรยากาศนี้ไป ฤดูกาลหนึ่งแล้ววันนี้จะจัดเพลงอะไรพิเศษให้พี่น้อง
แม่
เพลงกะของกะได ปีนี้บ่ได้ร้องในหอฝันกับบ่น้ำตาอีหลาน้อยก็มี หลายผลงานเพลง
เอาเพลงอีเวอร์ซะ
จัด เพลงอีเบอร์วางไหน
อหย่าง
ลองเพลงอีเวอร์
เพลงวางหยัง
อัลบั้มชุดใหม่ของมัน
เพลงหยังครับ
ชุดไหน
ผีตูนมาหลอกคุณบาน
โอ้ย เหลืองเบิด YouTube
อือฮึ
เอาอีละหนึ่งวันหนึ่งเพลง
เออ
หนึ่งเพลงแห่งความคิดฮอด
อ่า
ผู้บ่าวคนแรกค่ะ
ผู้บ่าวคนแรก เอาไปร้อยไปร้อยเตะเหิงไปร้อยเตะเหิง
ถามถามพ่อโจเบิ่งได้จ้ะ
เออ เอ ผู้บ่าวคนแรกที่บ่เป็นบักอันนี้ซ้ำสตินี่คอรออยู่นี่
เอา
มันผิดหวังตัวมันหลุดตำหลุดเตี้ย
บ่แม่นเด้พ่อ
อยู่เขาวะ
ไปไปไปมาพี่มาเดินมาเอาเงินน้ำกันเลยมะ
อันว่าแห้งแล้วก็ว่าเตียน
วันวันอันนั้นเราจะครั้งหนึ่งวันที่สิบเอ็ดใช่ไหม
อ่ะผู้บ่าวคนแรกให้อีหลานเด้อค่ะ
วันวันวันที่สิบเอ็ดเนี่ยน้องวันไหนน้องมันปะ เราจะกลับมาที่ปลวกแดงอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
งานวิ่งควาย
วิ่งควาย
เออวิ่งควาย
มันแล่นได้ไหนพอ
เฮ้ยเฮ้ยบอกกันดีๆ
ยัง
อย่าขึ้นกล้วยขึ้นนะ
เขาก็บอกว่าแรงควาย
เอาเอาบอกกับพ่อเพลงจังหวะของสัน
ใจเย็นพอ เออ
เอา
สิบเอ็ด
เออวันที่สิบเอ็ดงาน
วันที่สิบเอ็ดจะแรงควายเหมือนกัน
เอาไปเว้าดีๆเว้าดี
หยุด
ใจเย็นพอใจเย็น
หยุดไอ้หยุด
เอากูพูด
หากไว้เอามันหนี
ๆงานวิ่งกระบือ
เออ
เป็นงานบุญประจำปีเพิ่น
ใช่
เออ
งานบุญประจำปีเทศกาลประจำปีพี่น้องชาวอำเภอปลวกแดงห้างจากนี้ไปวัดกิโล
แม่ครับ
ครับวันที่สิบเอ็ดพอกัน
งานวิ่งควาย
นะครับ
การวิ่ง ควาย
อ่ะ มาเต้า เลย โอ้พอเพิ่นสิร้องก่อน
เอาพ่อเพิ่นสิร้องมาไหน
ผู้ใดพ่อ
เพิ่น
พ่อเพิ่น
ฮะ
ผู้ใดพ่อเพิ่น
พ่อนาเฮาเนี่ย